สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูนแฮมทาโร่กันนะครับ อันดับแรกนะครับ วาดหัวเป็นกลมๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตัว กับหัวมันจะเท่ากันนะครับ คือตกเท่ากันคือตรงลงมานี่นะครับ แต่ว่าตัวจะเป็น โค้งๆคล้ายๆหัวใจคว่ำ แล้วก็มีหูขึ้นไปด้านบน หูเป็นวงกลม พยายามวาดหูให้เท่ากันนะครับ แล้วก็ขา คราวนี้เราก็มาตกแต่งที่หัวนะครับ ให้หน้ามันห้อยลงมานิดนึง เท่านี้นะครับ โครงของตัวก็เสร็จนะครับ ต่อมาก็เป็น หู เสร็จแล้วก็เป็นทรงผมนะครับ ตามด้วยเส้นแบ่งครึ่งแบ่งหน้าตรงนี้เป็นลายของหน้านะครับ รู้สึกลายจะใหญ่ไปขอลบนิดนึง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลูกตา ลูกตาจะเป็นวงรี นิดนึงนะครับ ไม่รีมากแล้วก็ไม่กลมมากนะครับ แล้วก็ตาอีกฝั่งหนึ่ง นี้เป็นฟอเป็นเรียกอะไรนะ แววตานะครับ แล้วก็จมูกเล็กๆ แล้วก็ปากนะครับ ปากวาดเหมือนเป็นเลข3นะครับ แล้วก็มือ มือก็วาดเป็นโค้งๆนะครับ แล้วก็เป็นนิ้วโป้งโผล่ออกมา แล้วก็เป็นแขน เสร็จแล้วก็มีหางนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวแฮมทาโร่เรามาตัดเส้นกันดีกว่า ตัดเส้นด้วยปากกานะครับ ผมบนหัว หู แล้วก็มาตรง หูนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นขนตรงหู แค่นี้นะครับ ตรงนี้ปล่อยว่างเอาไว้ เป็นหู แล้วก็ขนที่หูนะครับ แล้วก็ จริงๆตรงนี้มันไม่ได้เป็นเส้นแบ่งนะครับ เป็น สีนะครับ แบ่งด้วยสี แต่ว่าเราไม่ได้ระบายสีนะครับ เราก็เลยใช้เส้นแบ่งเอา แล้วก็ลำตัว หาง แล้วก็เท้านะครับ เท้าอีกข้างหนึ่ง แล้วก็มือ แล้วก็มือนะครับ คราวนี้เรามาวาดลูกตาดีกว่า ลูกตาเป็นตาโตๆนะครับ เว้นช่องไว้สำหรับฟองอากาศนะครับ ข้างนี้เหมือนกันเป็นตาโตๆ เว้นช่องไว้สำหรับฟองอากาศ ไม่ใช่ฟองอากาศ แววตา จมูกนะครับ เสร็จแล้วก็ปาก ปากก็เขียนคล้ายๆเลข3แล้วก็ยิ้ม แหม มีลายที่ ด้านหลังด้วยนะครับ มันโผล่มานิดนึง คราวนี้ก็ขอใช้ หัวใหญ่มาระบายตรงตาด้วย เสร็จแล้วนะครับแฮมทาโร่ ยากไม่เอ่ย ไม่ยากนะครับสำหรับตัวนี้ ลองหัดวาดตามได้นะครับ ใช้เวลาไม่เยอะด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืม แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ สวัสดีครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะครับ